สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเราอยู่กันในเกม knives Crash นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้ให้ดูกันนะครับ นี่กดที่ play ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับมันก็จะเป็นเกมปามีดแบบนี้ครับ เก็บมีดเอาไปต่อสู้กันนะครับ นี่ครับ เมื่อฆ่าได้มันจะมีเขียวแบบนี้นะครับ ฆ่าได้ ไอ้รูปกากบาทคือรูปที่คนมันเกิดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อย่า ถ้าเห็นเหล็กอย่าชนนะครับ นี่ครับ โอ้ตายเรียบร้อยแล้ว ถ้าตายมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าใครอยากดูโฆษณาก็กดไปที่โฆษณาเมื่อกี้ได้เลยนะครับ เราก็สามารถเล่นใหม่ได้นะครับ กดตรงนี้ครับ เมื่อตายแล้วกดตรงนี้ครับ นี่ภารกิจนะครับ นี่ครับเล่นใหม่นะครับ นี่ก็ดูโฆษณาจะได้ตัวนี้นะครับ ผมไม่ดู นี่เราก็มาเล่นใหม่กันแล้วนะครับ ในเกมนี้ก็คืออย่าตายเร็วนะครับ ให้เอาชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายครับ มันก็จะมีของหลายๆอย่างให้เรานะครับ มีทั้งรองเท้าวิ่งเร็ว ยาที่ทำให้ตัวใหญ่คือยาขยายตัว แล้วก็ จะมี ยาทำให้ต่อสู้ได้แรงขึ้นด้วยนะครับ นี่เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่า ฆ่าเหมือนทุกคนด้วยครับ ตัวไหนที่มันมีสกินเหมือนกันก็สามารถใช้มันเป็นพลังได้ แต่ถ้าตัวใหญ่ก็อาจจะ เดินค่อยลำบากมาก เนี่ยครับนี่ไงรองเท้าวิ่งเร็ว นี่ครับนี่ก็ต่อสู้ไปเลยนะครับ นี่ก็คือ EP แรกนะครับ เดี๋ยวจะมี EP ถัดไปถึง EP 5 นะครับ เดี๋ยวจะรีบทำนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นทักษะเฉพาะมันจะมีนะครับ ทักษะเมื่อกินกล้วยจะทำให้ตัวเองวิ่งเร็ว และสามารถต่อสู้ได้แรงขึ้นนะครับ ไอตัวมินเนี่ยนตัวเนี้ย นี่ครับตัวใหญ่ขึ้นด้วยครับเห็นไหม โคตรโกงอ่ะ ชนะแล้ว อีกตัวเดียว นี่ครับ นี่ครับเมื่อชนะมันจะมีคำนั้นขึ้นมาแล้วก็พวกเราจะได้เงินนะครับ นี่ครับได้ที่หนึ่งนะครับ สังเกตดูที่แถบตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อชนะก็จะได้ดาวนะครับ และตรงนี้ก็คือ lucky นี้นะครับ ที่เขาให้หมุนเนี่ย แต่ใครไม่อยากหมุน lucky นี้ก็ กดตรงนี้เพื่อรับเงินและไปเล่นใหม่ได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเท่านี้ละครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย